มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าวิเศษใช้ขาหน้า ยกขาหน้าได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ยกได้แล้วนะคะ เขายกเองได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ทุเรียนมาส่งนะคะ ทั้งหมด 11 ลูกนะคะ ชะนีหมอนทองนะคะ แล้วก็หมอนทองภูเขาไฟนะคะ ทั้งหมด 11 ลูกเลยนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีท่านให้ความเมตตาส่งทุเรียนมานะคะแม่เกียงก็เอาไปถวายวัดด้วยนะคะ แล้วก็มีให้คุณตาด้วยนะคะ แบ่งกันนะคะ ก็ แม่เกียงต้องอนุโมทนาสาธุกับผู้ใหญ่ท่านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณกับขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาส่งทุเรียนมา4ลังเลยนะคะ ทั้งหมด 11 ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ กราบขอบคุณท่านมากๆค่ะขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเดินนะลูก เดินโชว์หน่อยนะ เดินโชว์ครับ วันนี้วิเศษจะเดินโชว์พ่อให้แม่ครับ ดูนะคะเนี่ยก้าวขายาวๆนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ก้าวขายาวๆแล้วนะ ดูนะคะ ก้าวขายาว เนี่ยเหยียบขาตัวเองด้วย นะคะ เดินเก่งนะคะ เขาขยับแข้งขยับขาได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ถึงไม่เดินไม่ได้เต็มร้อยก็ถือว่าดีมากๆนะคะ ถึงวิเศษจะเดินไม่ได้เต็มร้อยนะคะ แค่แบบ เนี่ยนี่ถือว่าแค่ประมาณ 20-30% นี่ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะ เนี่ย ไม่เก่งเริ่มให้เดินต่ำบ้างแล้วนะคะ ให้มือหน้าลงมาต่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ มือหน้าเนี่ยจะขยับได้นะคะ รอดูนะคะ มือหน้าขยับได้ เนี่ยเขาก้าวขาได้ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยยกขาของเขานะคะ ยกเนี่ย เขามีพลังยกขาได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ คือเป็นระดับ วิเศษอะแบบขนาดของวิเศษอะ ทำได้เท่านี้ถือว่าดีมากๆนะคะ เพราะว่าน้องไม่มีโอกาสที่จะทำได้ขนาดนี้นะคะ ว่าโอกาสของน้องนี่คือแทบศูนย์เลยนะคะ โอกาสนะคะ แต่นี่น้องทำได้เท่านี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะหมอพูดเลยนะว่าน้องเดินไม่ได้นะคะ แต่น้องทำได้เท่านี้ถือดีมากๆนี่ค่ะแม่เกียงเริ่มเอามือลงให้ต่ำแล้วนะคะเอามือหน้าลงให้ต่ำให้เขาเดินสี่ขาแต่มือหน้าเขายังแบไม่ได้นะคะ มือหน้ายังแบไม่ได้แม่เกียงใช้พลังมือมากเลยนะคะใช้พลังมือเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องใช้แรงลงที่มือมากๆเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างจะหนักนะคะแล้วก็เดินหลายรอบนะคะแม่เกียงต้องใช้ศอกเนี่ย เทียมกับขาไว้นะคะ เนี่ยขาเขาเดินได้ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ย ขาเนี่ยมือหน้าเขาเริ่มจะขยับเองบ้างแล้วนะคะเริ่มมีขยับเองบ้างแล้วนะ เราดูนะคะจะมีบางส่วนที่ได้เห็นได้ชัดนะคะที่ว่า มือหน้าเนี่ยเขาขยับเองนะคะแต่ตอนนี้ขาหลังเนี่ยขยับไปได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากๆเก่งมากๆนะคะขาหลังขยับนะคะเห็นไหม แม่เกียงก็พยายามให้เอามือหน้าลงนะคะแต่มือหน้าเขายังไม่แบนะคะเพราะเขาเป็นพังผืดมากพังผืดมากๆเลยนะคะมือหน้ามือเท้าหลังแบได้ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะแต่มือหน้ายังแบไม่ได้นะคะ มือหน้ายังแบไม่ได้แต่ว่าก็แม่เกียงจะพยายามอยู่นะคะตอนนี้เขายัง งอแบบนี้อยู่นะคะเพราะว่าเขายังแบไม่ได้อะถ้าแบได้เมื่อไหร่เขาก็จะขยับกันได้นะคะ แต่นี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะณตอนนี้นะคะ ดูขาหลังของเขานะเดินเก่งมากๆเลยนะคะ ดูนะคะดูเขาเดินนะ ดูนะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะเขาใจสู้มากๆเลยนะคะวิเศษนี่ใจสุดยอดเลยนะคะ ใจเขาสุดยอดเลย เนี่ยเห็นไหมคะ ที่สุดของที่สุดเลยนะคะเขาเก่งมากๆ แมวน้อยตัวหนึ่งนะคะที่ไม่มีโอกาสที่จะต้องเดินได้นะคะแต่ทำได้เท่านี้ถือว่าดีสุดๆแล้วนะคะ ให้เราดูสังเกตมือหน้านะคะ ให้เราดูสังเกตเห็นไหมคะเห็นไหมคะมือหน้าขยับแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมมือหน้าขยับแล้วนะคะ เริ่มขยับเห็นไหมคะเริ่มเขาขยับเองได้แล้วนะคะนี่เห็นไหมคะ มือหน้าเริ่มขยับไปได้แต่ยังไม่แบเท่านั้นเองนะคะ รอให้เขาแบก่อนนะคะ เราดูนะคะเนี่ยเราดูนะคะ ยังไม่ขยับยังเห็นไหมคะเห็นไหมคะเขาขยับออกมาเห็นไหมคะ เห็นไหมเมื่อกี้ขยับออกมานะคะเห็นไหม คือแม่เกียงจะลากเข้าไปไม่ได้ การลากกับการยกมันแตกต่างกันนะคะเนี่ยเขายกของเขาเองเห็นไหมคะยกขยับของเขาเองเห็นไหมคะเขาเก่งมากๆเก่งมากๆค่ะตอนนี้นะคะ ขอกำลังใจให้กับวิเศษกับแม่ด้วยนะคะขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะ พวกเราจะสู้กันต่อไปนะคะสองคนแม่ลูกจะสู้กันต่อไปนะคะจะไม่ย่อท้อนะคะ สู้ทำเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ใบตองแตงกวา พี่โชกุน ข้าวเหนียว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อะไรลูก <laughs> มัมอะไรมัมอะไรมัมแล้ว มัมแล้ว เก่งนะลูกยกหัวได้ดีมากเลย แทบจะลุกขึ้นมาเดินแล้วเนี่ยฮะ วันนี้ก็เดินขาหน้าได้ดีแล้วลูกขาหน้าเริ่มขยับแล้วนะ เลียมือเลียมือยกมือขึ้นมาเลีย ยกมือขึ้นมาเลียเร็วๆเริ่มจะเก่งแล้วยกมือขึ้นมาเลียลูกเร็วๆยกมือขึ้นมาเลียหน่อยเร็วเร็ว เจ้า เจ้าครับ เลียไหมยกมือขึ้นมาเลียได้ไหม ได้ไหมลูก <laughs> ไม่ได้ครับแม่ เท่านี้ก่อนนะแม่ไม่ได้ครับ เลียแต่ปากแหละเนาะนะ หม่ำข้าวอร่อย หืม วิ วิตาโตเลย เจ้า ตะวันอยู่ในกรง ตะวันให้ไปนอนในกรงนะคะ งำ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  <laughs> ระวังโดนงำลูก ระวังโดนงำ